วันนี้เราจะแกงขี้เหล็กใส่หอยกันนะคะ แกงขี้เหล็กจ้า อันนี้คือน้ำยะนาง แล้วก็มีขี้เหล็ก แล้วก็มีตะไคร้นะคะ แล้วก็มีเกลือ เดี๋ยวเราจะใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไป ก็ใส่หัวหอม ใส่หอมแดงใส่เยอะหน่อยเพราะว่ากันเชื้อโรคนะคะ กันโอไมครอนได้ หอมแดงแก้หวัดได้ ใส่เยอะๆหน่อย แล้วเราจะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ อันนี้คือน้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าจ้า เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักหน่อยเดี๋ยวเราจะใส่หมูลงไปนะคะ พริกใส่แล้ว กำลังเดือดปุดๆเลย วันนี้เราจะใส่ชูรสนะจ๊ะ ปรุงรสไปด้วย
ต้นหอมบ่มีต้นหอมมากำนึง ต้นหอมกำนึงอีตู้อันตู้กับ10 บาทต้นหอมกับ10 บาท
ใส่ชูรส แล้วก็คน ทีนี้เราจะใส่หมูลงไปนะคะ ใส่หมูจ้า เทลงเลยรอบสุดท้าย ใส่หมูลงไปแล้วนะจ๊ะ หมูสุกแล้วเราจะใส่หอยนะจ๊ะ ใส่หอยขมลงไป หอยขมตัดตูดแล้วนะจ๊ะ ตัดตูดแล้วนะจ๊ะ ตัดตูดแล้ว สับตูดออกหมดแล้วนะจ๊ะ ใส่หอยขมลงไป เติมเกลืออีกนิดนึง ในนี้ก็จะมีน้ำย่านาง มีขี้เหล็ก แล้วก็มีเนื้อหมู แล้วก็มีพริก มีปลาร้า มีชูรส แล้วก็มีหอยขมนะคะ มีใบชะพลู ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ มีขี้เหล็ก เดี๋ยวรอใบแมงลัก ใบชะพลูก็ใส่ได้ มีหอม หัวหอมด้วย ใบขี้เหล็กมันมีสรรพคุณ เป็นยานอนหลับด้วยนะคะ ใบขี้เหล็กเป็นยานอนหลับได้ แล้วก็เป็นยาระบายได้ มีสรรพคุณเป็นยาระบายได้นะจ๊ะ ยานอนหลับได้ด้วย หอมแก้หวัดแก้โอไมครอนได้นะจ๊ะ หอม ตะไคร้ก็เป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรจ้า แล้วก็พริกก็แก้หวัดด้วย แกงอันนี้คือแกงสมุนไพรแก้หวัดแก้โรคระบาดโอไมครอนได้ด้วยนะคะ เพราะมีสมุนไพรจ้า เพราะว่าหอมแก้หวัดได้ หัวหอมแดงนะคะ หัวหอมแดงเนี่ยแก้หวัดได้ แล้วก็มีเนื้อหมู มีเนื้อหมูด้วย ไม่ใช่มีแต่ผัก มีเนื้อหมูด้วย มีหอย ปรุงรสด้วยเกลือจ้า ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ยายทำอาหารไม่ใส่น้ำตาลจ้า ใส่เกลือกับชูรส กับน้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวใส่ใบแมงลักก็เป็นเสร็จแล้วนะจ๊ะ รอสักครู่จ้า เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวใส่ใบแมงลัก ใบหอมนะจ๊ะ ใบผักอีตู่จ้า ใบผักอีตู่กับต้นหอมนิดนึง มีแต่ผักสมุนไพรนะจ๊ะ เป็นพืชผักสมุนไพรทั้งหมดเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือแกงผักขี้เหล็กใส่หอยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้จ้า ปิดแก๊สได้ เสร็จแล้วจ้า ดูแกงขี้เหล็กใส่หอยใส่หมูนี่จ้า แล้วก็มีใบแมงลักด้วย มีหอมใส่ด้วย เสร็จแล้วนะจ้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ ช่องคุณยาย Winnie Story จ้า สวัสดีค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บเลย เนี่ย